นะครับ อันนี้ก็แว็กคัมนะครับ ไมครอนเกจไม่ตีกลับ ไม่ตีกลับเราได้ละตีเกจ ตีเกจต่อไปก็เปิดน้ำยาครับ เปิดฝั่ง ไฮก่อนนะครับ ฝั่งอัดนะครับฝั่งเล็กเปิดไป โอ้นั่นนะ <laughs> เสียงน้ำยาเดิน
ช่างโดนไฟดูดลวน
<laughs> เปิดรอบนึงแล้วก็เปิดอันใหญ่ตาม แต่นี่ก็เปิดสุดเลยครับ ไปเลย เปิดสุดสองตัวเลย สุดละ โอเค น้ำยาจะอยู่ที่ประมาณ240นี่นะครับ230 40แล้วก็ถ้าเครื่องเดินน้ำยามันก็จะลดลง แรงดันก็จะลดลงอยู่ที่ประมาณ 150 แล้วก็จะปกติเดี๋ยวเปิดแอร์ก่อน
นี่คือ น้ำยาปกติ นะ
เปิดแอร์ ต่อไปก็ ดูเกจนะครับน้ำยาอยู่ที่ประมาณ ไม่ต่ำกว่า130นะครับอันนี้น้ำยาปกตินะครับอันนี้ปรับอุณหภูมิให้ต่ำสุดเลยแล้วก็ให้คอมทำงานเต็มที่ แต่ผมจะเติมให้ประมาณอยู่140อันนี้ก็ต่อถังน้ำยาแล้ว ดูกระแสควบคู่นะครับ กระแสก็ตอนนี้อยู่ 6.8 อันนี้ก็ ของเขามันอยู่ที่ 7.2 นะครับแล้วก็เนี่ยต้องดูกระแสควบคู่กับการเติมน้ำยา น้ำยาขึ้นมาที่137แล้ว ต่อไปแล้วก็ปล่อยน้ำยาเข้าระบบเพิ่มเติม สัก10 วิก็ได้ครับ แล้วก็ปิดก่อน ปิดแล้วก็ดูเข็มน้ำยาไม่เกินอยู่ประมาณไม่เกิน150นะครับเนี่ยประมาณนี้ละได้ละ อันนี้ก็จะเย็นปกติความเย็นได้เลย โอเคอันนี้ก็จบงานเรียบร้อยครับ ช่างดุ่ย JY ครับ